งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ในปีนี้ บูธ Honda มาด้วยคอนเซปต์ Synergy of All Life Synergy Evolution ด้วยการผนึกกำลังระหว่างบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด และบริษัทไทย Honda จำกัด ขนทัพผลิตภัณฑ์ใหม่นำเสนอเทคโนโลยี อี วี และ อี เอช วี มาจัดแสดงครอบคลุมทุก line-up รวมกว่า สิบเอ็ด รุ่น พร้อมโปรโมชั่นโดนใจ และรถเด่นในบูธ Honda ปีนี้มี สอง รุ่นด้วยกันครับ ได้แก่ Honda City Drival Special Edition และ Honda e:N1
สวัสดีครับ แอดมินบอลครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะ ที่บูธ Honda นะครับ และเรามาชมเจ้า Honda e:N1 รถยนต์อเนกประสงค์ไฟฟ้า ซึ่ง Honda เปิดขายแล้วนะครับ ราคาของมันนั้นอยู่ที่เริ่มต้นนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถสีดำนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้รถสีขาวนะ คันนั้นจะราคาเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นหนึ่งล้านสองแสนสามพัน บาทนะครับ ตัวรถก็จะเหมือนอย่างที่เราเห็นณตรงนี้เลยนะครับ ตัวรถ Honda en วัน นะครับ ก่อนอื่นขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ คือหน้ากระจังมันเนี่ยนะครับจะเป็นหน้ากระจังแบบปิดทึบนะครับ แล้วก็จุดหลักของเขาก็คือโลโก้ H Mark ที่เป็นตาใหญ่ๆอย่างนี้ ช่องชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างในนะ ในส่วนของงานออกแบบนั้นก็คงไม่พูดมาก เพราะว่าทุกคนเคยเห็นไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ รายละเอียดถ้าคุณมองเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเออมันคลับคล้ายคลับคลากับ Honda เอช อาร์ วี นะ แต่ว่าจริงๆแล้วแพลตฟอร์มต่างๆนั้นไม่เหมือนกันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ซึ่งให้ยางนะครับ Continental Ultra Contact ยู ซี ซิก มาด้วยนะครับ ยางตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยางเรียกว่ายางพรีเมียมเกรดหรูแหละครับ คิ้วขอบล้อต่างๆเนี่ยทำมาเป็นสีดำเงานะครับ รวมถึงนี่ครับกระจกมองข้างสีดำให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกว่าหลายคนจะต้องชอบในเจ้า Honda e:N1 แน่ๆ นั่นก็คือ ตอนนี้ครับคุณมาดูทางนี้นะครับ เขาให้ในส่วนของ Blind Spot Monitoring มาแล้ว มาทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นจุดขายสำคัญ เพราะว่างานออกแบบของเขาเนี่ยถูกทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้น อย่างแรกก็คือไฟท้ายเป็นใสนะครับ คือถ้าคุณไปดูเทียบกับ เอช อาร์ วี เนี่ยไฟท้ายของ อี เอ็น เนี่ยจะเป็นไฟใสนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตราโลโก้ Honda ที่เป็นฟอนต์พิเศษนะครับ วางห่างๆแบบนี้ มาดูภายในห้องโดยสารครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างเลยครับ อย่างแรกคือคุณได้เบาะนั่งไฟฟ้านะครับคันนี้นะ แล้วก็จอตรงหน้าเรานะครับ มีขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะครับ แล้วก็จอนี้จอใหญ่เนี่ยนะครับ มีขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ จอมันเนี่ยนะครับ interface ลักษณะ interface ต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างไปเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับอะไรที่เรารู้จักเลยนะครับ ชุดเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ปุ่มแบบนี้นะครับ ใช้โหมดมีมาให้นะครับ แล้วก็รวมถึงการตกแต่งช่วงตรงนี้นะครับ เป็นสี Piano Black นะครับ คือมันทำให้รถดูพรีเมียมดูหรูขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ช่องชาร์จ Wireless มีมาให้นะครับ แล้วก็ ช่องไฟกลม สิบสอง โวลต์มีให้ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี มีมาให้นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เบาะนั่งครับ เบาะนั่งของเจ้า Honda EN เนี่ยนะครับ บอกก่อนมันเป็นหนังเจาะรูแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเดินด้ายสีฟ้านะครับ มีการกูนขอบสีขาวขึ้นมานะครับ คือมันทำให้รถมันดูรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นนะครับ แล้วก็คุณจะสังเกตภายในตรงนี้มันเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีการเดินด้ายสีฟ้ากับสีขาวตัดกัน เอาละครับ มาดูภายในห้องโดยสารตอนหลังของเจ้า Honda e:N1 กันบ้างนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บนะสิ่งที่ ผมชื่นชอบมากก็คือ legroom ครับ legroom เนี่ยมีพื้นที่วางขาเยอะมาก เพราะอย่างเนี้ยคือผมที่นั่งไว้เมื่อสักครู่นะครับ นี่ผมมานั่งก็ยังนั่งได้สบาย ในห้องโดยสารมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ดีนะครับ นั่นก็คือนี่ครับพื้นโดยสารตอนหลังเนี่ยมันเป็น flat floor flat floor เนี่ยความหมายก็คือคุณสามารถขยับเลื่อนไปด้านซ้ายด้านขวาได้ง่ายอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ด้านขวาเนาะผมขยับไปด้านซ้ายนะครับปึ๊บ แบบนี้ ทำได้ง่าย ๆเลยนะ ผมขยับไปกลับไปนะครับสาม สอง หนึ่งอึ๊บ แบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ช่องแอร์หลังเขายังสามารถสวิงซ้ายขวาได้ด้วยเห็นไหม แต่คุณต้องปรับมือนะ คือคุณอยากให้มันไปยังไงอย่างสมมุติว่า เรานั่งคนเดียว อยู่ทางฝั่งซ้ายเราก็ปรับไปเลยจ้ะ สวิงไปเลยจ้ะ แบบนี้ เอออันนี้เข้าท่านะ ผมว่าแปลกแหวกแนวแล้วก็ใต้ตรงนี้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี-C ให้ สอง ช่องนะครับ ที่เก็บเอกสารมีให้นะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ที่สนใจ Honda e:N1 ก็คือ เรื่องของการพับเบาะครับ คือถ้าคุณเปรียบเทียบกับ Honda เอช อาร์ วี เนี่ย เอช อาร์ วี มันจะเป็นเบาะนั่งแบบ Ultra Seat นะครับ คือมันจะพับได้หลายรูปแบบนะ Tall Mode Long Mode อะไรของเขาอ่ะที่แบบเป็นลูกเล่นอ่ะ แต่ว่าคันนี้ มันจะเป็นแค่การพับแบบ Utility Mode ก็คือ ปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ครับ นี่กดปุ๊บพับมาปุ๊บนะครับ ซึ่งพอพับมาปุ๊บ จะสังเกตได้ว่า ตัวเบาะเนี่ยนะครับมันจะมีการเชิดขึ้นนิดนึง ถามว่าทำไมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า Honda เนี่ยเขาบอกว่าตัวรถ Honda e:N1 เนี่ยเขาต้องการให้มันเป็นรถที่นั่งสบายนะครับเขาก็เลยทำ cushion เบาะเนี่ยมาแน่นๆเลยเนี่ยคุณมาลองนั่งได้นะในงานมอเตอร์โชว์นะแล้วเปรียบเทียบกับ เอช อาร์ วี คือ cushion เบาะอันเนี้ยมันสบายกว่ามากนะครับคือวัสดุด้วยนะวัสดุที่เขาเลือกใช้อะอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนหน้านะครับว่ามันเป็นหนังเจาะรูแล้วคุณภาพเนี่ยที่เราจับไปเนี่ยสัมผัสเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันพรีเมียมนะมันเป็นเกรดที่ค่อนข้างพรีเมียมอยู่ประมาณนึงแล้วพอเรามานั่งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคุณดูดิ cushion เบาะมันหนาแล้วแน่น นะครับอันเนี้ย บอกเลยว่าผมเคยลองนั่งแล้วดีงามมากนั่งสบายมากนะครับทางด้านสมรรถนะของเจ้า Honda e:N1 นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเคลื่อนล้อหน้านะครับพละกำลังขับสูงสุดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์หรือ สองร้อยสี่ แรงม้าครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรซึ่งฟังแล้วไม่ได้เยอะมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือรถคันนี้นะครับราคา หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทเนี่ยคุณได้แบตเตอรี่ขนาด หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ สามารถเดินทางได้ต่อการชาร์จนะครับ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จ ดี ซี ได้สูงสุดประมาณ เก้าสิบ กิโลวัตต์ด้วยกันนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันเป็นรถยนต์ที่พร้อมสำหรับเดินทางนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเคยได้โอกาสลองขับไปเมื่อปีที่แล้วนะ ซึ่งบอกเลยว่าประทับใจอย่างมาก จุดขายของมันเนี่ยถ้าคุณมามองหรือคุยกันเรื่องของแรงม้าแรงบิดเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่ดีของเจ้า Honda e:N1 คันนี้นะครับที่เขานำเสนอเนี่ยก็คือการลดอาการ motion sick ครับในขณะที่คุณใช้รถยนต์ไฟฟ้า ปกติแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยนะครับที่ดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะเคยขับรถยนต์ไฟฟ้าทดลองรถยนต์ไฟฟ้าบางทีคุณไปขับเนี่ยคุณจะพบว่าเวลาเราเร่งรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแต่ว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเวลามันทำงานนะครับมันเหมือนการกดสวิตช์ปิดเปิดครับกดปุ๊บหรือเราเหยียบคันเร่งไปปุ๊บรถมันวืดไปเลยนะครับแล้วยิ่ง รถยนต์ไฟฟ้าที่มีพละกำลังสูงนะครับมีแรงบิดสูงเนี่ยเวลากดแล้วมันวืดเนี่ยนะครับมันก็จะดึงเรานะครับพอเราถอนคันเร่งปุ๊บนะครับ มันก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า regen นะมันก็จะมีการหน่วงเกิดขึ้นนะครับ เร่งก็หลังติดเบาะ ถอนก็หน่วงมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับถ้าใครแบบขับแล้วเลี้ยงคันเร่งไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยว่าผู้โดยสารเนี่ยมีอาการเมาหัวได้ง่ายแน่นอนนะครับหรือเมารถนั่นแหละนะแต่พอเรามาลองขับ อี เอ็น วัน เนี่ยผมต้องบอกเลยอาการของมันเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะคืออาการ motion sick เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าเป็นหนึ่งในรถที่ทำเรื่องของอาการ motion sick ได้ดีในอันดับต้นๆเลยส่วน พละกำลังขนาดนี้ถือว่าเพียงพอไหมผมว่ากับการใช้งานทั่วๆไปอ่ะเพียงพออยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถยนต์อย่าง เอช อาร์ วี นะพละกำลังมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับคือเจ้านี่สองร้อยสี่แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสามร้อยสิบนิวตันเมตรอย่างที่บอลบอกไปเนี่ยถือว่า เหลือเฟือเพียงพออย่างแน่นอนนะครับแบตเตอรี่ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคือเขาเคลมการชาร์จเนี่ยที่ห้าร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จแต่เวลาใช้งานจริงอ่ะคุณอาจจะได้ประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยกิโลเมตรก็เรียกว่าคุณสามารถเดินทางจากเนี่ยนะครับไปถึงแบบแถวประจวบแถวอะไรได้เลยในชาร์จเดียวแล้วก็ค่อยไปหาชาร์จแถวนั้นถือว่าเดินทางได้ไกลอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการเซ็ตช่วงล่างปกติแล้วเนี่ยนะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเวลาเขาเซ็ตช่วงล่างเนี่ยเขาจะเซ็ตมาติดกระด้างนิดนึงพอเขาเซ็ตมาติดกระด้างเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะรู้สึกแข็งเราจะรู้สึกสั่นสะเทือนได้ง่ายรู้สึกถึงการกระเทือนนะครับจากล้อและยางนะครับแต่ว่า อี เอ็น วัน เขาเซ็ตมาค่อนข้างติดไปทาง firm นุ่มเรียกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นหนึ่งเลยที่นั่งสบายพอได้ขับปุ๊บได้ลองปุ๊บ ยอมรับเลยนะว่ามันสมราคาจริงๆแต่สุดท้ายนี้นะครับสำหรับ Honda e:N1 นะผมอยากบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าในราคาล้านต้นๆนะอยากให้มาลองสัมผัสเขานะครับมาลองดูตัวจริงมาลองสัมผัสดูว่าคุณภาพในแบบรถยนต์ Honda หรือรถญี่ปุ่นเป็นอย่างไรนะครับและที่แน่ๆนะครับสำหรับใครที่แบบฟังผมพูดแล้วเฮ้ยมันจริงเหรอพี่มันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอผมจะบอกงี้ครับคุณสามารถขอทดลองขับ Honda e:N1 ได้นะโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ Honda นะครับ honda dot co dot th นะครับเขาจะมีโชว์รูมบางแห่งนะครับที่มีรถทดลองขับ Honda e:N1 ให้คุณลองขับนะคุณลองไปกดดูได้เลยนะครับบอกเลยว่า ต้องลองขับคันนี้แตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าที่คุณเคยสัมผัสมาอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Honda e:N1 นะตอนนี้นะครับเขาก็มีโปรโมชั่นรวมถึงสิ่งที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกนะครับ การรับประกันภัยของแบตเตอรี่ขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้าหรือ traction battery นะครับแล้วก็รวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยครับรับประกันทั้งระบบนะครับ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับในส่วนของข้อเสนอนะครับของเจ้า Honda e:N1 นะครับมีดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าคุณจองตั้งแต่วันนี้นะ ยี่สิบสี่ เมษายนจนถึง เจ็ด เมษายนนะครับ และรับรถตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกก่อนนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นของโปรแกรม Honda Loyalty นะครับ ซึ่งก็คือคุณต้องมีญาติเพื่อนพี่น้องหรือคุณเองเป็นเจ้าของรถยนต์ Honda มาก่อนนะครับ ส่วนลูกค้าปกตินะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังได้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ รวมถึงฟรี home charger พร้อมการติดตั้งนะครับ และก็สายพกพาฉุกเฉินนะครับ ฟรีการรับประกันคุณภาพ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ นอกสถานที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นระยะเวลา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ และรับแพ็กเกจเช็คค่าแรงค่าอะไหล่นะครับ ตามตารางการบำรุงรักษาตลอด ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรครับ จาก Honda e:N1 นะครับ รถยนต์ไฟฟ้านะ ถ้าใครอยากได้สไตล์ที่แตกต่างนะครับ อยากบอกเลยว่านี่น่าสนใจอย่างมากครับ นี่คือ Honda City Hatchback Drival นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วต้องบอกเลยว่า หนึ่ง มันเป็น Limited Edition นะ มีแค่พันคันเท่านั้น สอง คือสไตล์ที่คุณเห็นนั้น คุณได้ครบมาเลยนะครับ ราคาของเขานะครับคือ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพิ่มจากเจ้า Honda City อี เอช อี วี อาร์ เอส นะครับ อีก สามหมื่น บาทเท่านั้นนะ คุณได้ภาพลักษณ์ที่ดูสปอร์ตเข้มมากขึ้นเลยครับ ผมบอกก่อนนะ ชุดแต่งที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นชุดแต่งที่พิเศษเฉพาะรุ่น Drival เท่านั้นนะครับ เรามาดูทีละชิ้นกันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับอย่างแรกนะครับ ในส่วนของนี่ครับ ชายกันชนนะ front splitter ตรงนี้นะครับ ก็มีมาให้นะ เป็นงานสี Piano Black นะครับ ลิ้น lip spoiler ตรงนี้นะครับ ก็ต่อเพิ่มขึ้นมานะ จากเจ้า อี เอช อี วี อาร์ เอส ปกตินะครับ ในส่วนของด้านข้างนั้นนะครับ จริงๆแล้วนะครับ City อี เอช อี วี อาร์ เอส เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นล้ออลลอยสีดำอยู่แล้วนะครับ ชุดยางไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่คุณได้นี่เลยครับ ในส่วนของ side skirt นะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ซึ่งดูเข้มมากขึ้น แล้วก็มือจับเปิดประตูนะครับเป็นสีดำด้วยนะครับ ในส่วนของหลังคานะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับทำให้รถดูเข้มดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ และรถจะมีอยู่สีเดียวนะครับ ก็คือสีขาวแพลทินัมนะครับเป็นสีมุกนั่นเองนะก็ทำให้รถมันดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปในรุ่นนี้นะครับสปอยเลอร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวปกตินะ มันจะแปลกแตกต่างไปเลยนะครับ จะมีลักษณะของความเป็น dual wings นิดนึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ชายล่างนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ชายล่างด้านหลังเนี่ยก็จะมีทั้งซ้ายและขวาให้เข้ามา เมื่อมองภาพรวมแล้วรถคันนี้ก็ดูสปอร์ตรวมถึงนี่ด้วยนะ ตรา Black Honda แล้วก็ตรา Black City แล้วก็โลโก้ Drival นะครับซึ่งเป็นสไตล์ที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของภายในนั้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็ยังได้เบาะหรือรายละเอียดเหมือนกับตัว อาร์ เอส ซึ่งมันลงตัวอยู่แล้วนะเขาก็เลยไม่ได้ทำการปรับปรุงอะไรนะครับ เช่นเดียวกับตัวเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี นะครับ อัตราประหยัดตามเคลมจาก Eco Sticker เลยนะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเยอะมาก ขับจริงนะ ถ้าคุณขับแบบเท้าเบาๆ นิ่งๆ ใช้โหมด Econ เนี่ย ต้องมีแหละ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ให้เห็นอย่างแน่นอน มาถึงตรงนี้ครับสำหรับใครที่สนใจนะ เจ้า Honda City อี เอช อี วี อาร์ เอส Drival คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเขามี สอง ทางเลือกนะ ให้คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้ง่ายๆนะครับ อย่างแรกนะครับ ทางเลือกแรกก็คือโปรแกรม Double Smile Plus นะครับ เริ่มต้นการผ่อนที่ แปดพันหนึ่งร้อยแปด บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อคุณดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และผ่อน เจ็ด ปีด้วยกันนะครับ ทางเลือกที่สองนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เป็นเจ้าของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ Honda อยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าดอกเบี้ยพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยคันนี้นั้น อยู่ที่นะครับเริ่มต้นเพียง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปนั้น ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครสนใจอย่ารอช้า ถ้าคุณจะถามว่าตัวนี้ตัว Drival มีสำหรับตัวพันเทอร์โบไหมบอกเลยว่าไม่มี และใครอยากได้ต้องรีบหนึ่งมีเพียงพันคันเท่านั้นสำหรับเจ้ารถตัวหล่อคันนี้ครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหารถยนต์สักคันนะมาใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าระบบ อี เอช อี วี ระบบ Full Hybrid ของ Honda นะครับก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วมีตัวเลือกที่หลากหลายมากๆนะครับอย่างที่อยู่ข้างเราตอนนี้นะครับก็จะเป็น Honda Civic อี เอช อี วี นะครับซึ่งก็มี สอง รุ่นย่อยนะก็คือเป็นรุ่น อี แอล นะครับแล้วก็รุ่น อาร์ เอส นะครับคันนี้เป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับซึ่งก็เน้นในเรื่องของความสปอร์ตในการขับขี่ขับสนุกมั่นใจนะครับตามสไตล์ของ Honda นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะได้นะครับรถยนต์ที่ใหญ่กว่า Civic สักนิดนึงนะครับผมก็บอกเลยว่าต้องคันนี้เลยครับเจ้า Honda Accord อี เอช อี วี นะครับคันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะแล้วบอกเลยว่าตัวรถของมันนั้นมีความประหยัดมากๆเห็นใหญ่ๆแบบนี้ประหยัด ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรได้นะน้ำมันหนึ่งถังนะครับสามารถเดินทางได้ประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรด้วยกันถือว่าตอบโจทย์กับการใช้งานมากๆเลยนะครับก็เป็นว่าใครมองหาซีดานกลางไฮบริดนะครับลองมาดูกันได้นะ Honda Accord อี เอช อี วี นะซึ่งนอกจาก Honda Accord คันนี้นะครับแล้วก็รวมถึง Honda Civic ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ Honda เขาก็ยังเป็นแบรนด์เดียวณตอนนี้ในหมู่ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นเลยนะที่มีเจ้ารถยนต์ไฮบริดขนาดเล็กให้คุณเลือกนั่นก็คือ Honda City อี เอช อี วี นั่นเองนะครับตัว Honda City อี เอช อี วี เนี่ยมีให้เลือกนะทั้งรุ่นซีดานนะครับแล้วก็รุ่นแฮชแบ็กนะครับก็อย่างที่เราพูดไปตัว Drival ที่อยู่บนเวทีนะครับนั่นก็จะเป็นตัว Hatchback อี เอช อี วี อาร์ เอส นะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้อยากได้ภาพลักษณ์สปอร์ตอยากได้รถคันนึงมาใช้งานเนี่ยนะครับก็จะมีตัวร่างซึ่งราคาจะย่อมเยาไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าอยากได้ความสปอร์ตแต่ไม่อยากได้ตัว Drival ราคาปกติของ อี เอช อี วี อาร์ เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นซีดานหรือแฮชแบ็กอยู่ที่ราคา เจ็ดแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ แต่ถ้าคุณอยากได้รถยนต์ไฮบริดแต่เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ ยอดนิยมของพศนี้ก็คือนี่เลยครับ Honda เอช อาร์ วี นะครับ Honda เอช อาร์ วี ก็มีหลายรุ่นให้คุณเลือกนะครับ จุดเด่นของมันก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร อี เอช อี วี นะครับ Full Hybrid นะครับ อัตราประหยัดของเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวรถรุ่นนี้เนี่ยนะครับ น้ำมันหนึ่งถังยังไปได้ไกลถึง เก้าร้อย กิโลเมตร ถ้าคุณไม่สะดวกแต่การใช้รถยนต์ไฟฟ้า ใช้รถยนต์ไฮบริดก็ได้นะ ไม่เสียเวลาเดินทางไปที่ไหนก็ได้แค่เติมน้ำมันเท่านั้นนะครับ แต่ความพิเศษของเจ้า Honda เอช อาร์ วี นะครับยังไม่จบเท่านี้นะ นอกจาก line up ที่เขามีให้เลือกนะครับ คุณยังสามารถเลือกตกแต่งได้นะครับ อย่างเช่น การตกแต่งด้วย Mugen นะ Mugen นะครับก็เป็นสำนักแต่งคู่บุญของ Honda นะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกซื้อชุดแต่ง Mugen ได้และตกแต่งออกมาจากโชว์รูมได้เลยนะครับ นี่คือ Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี รุ่น อี แอล นะครับที่ถูกตกแต่งด้วย Mugen คุณดูดิมันหล่อขึ้นจมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ ตรงนี้นะครับ front splitter ตรงน้องเขานี่นะครับ มีล้ออลลอยนะครับที่เป็นของ Mugen นะครับ หรือจะเป็นครอบกระจกคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้นะหล่อมากๆ ไม่เพียงเท่านี้ยังไม่หมดของแต่ง Mugen เพียบเลย นี่สปอยเลอร์หลัง Mugen ชิ้นบนชิ้นล่าง diffuser ไอ้ยะเป็นของที่มีลูกเล่นให้คุณเยอะมากๆนะครับ จาก Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี นะครับ ถ้าคุณมีครอบครัวอย่างผมเนี่ยนะครับ ก็ต้องคันนี้เลยครับ เจ้า Honda ซี อาร์ วี อี เอช วี นะครับ ถือว่าน่าเล่นอย่างมากครับ อัตราประหยัดของเขานะครับ ที่เขาเคลมอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ตัวรถที่มีความสปอร์ตลงตัวนะครับ แถมตอนนี้ก็ยังเป็นยอดนิยมของสายครอบครัวนะ คุณขับไปบนถนนที่ไหนต่อไหนเนี่ย คุณก็จะเห็นเลยนะครับ Honda ซี อาร์ วี เต็มไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว อี เอช วี นะ ถือว่ามีความประหยัดนะครับ มันก็จะมี สอง รุ่นนะ อี เอช วี ซี อาร์ วี อี เอช วี นะครับ มันก็จะมี สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นนะครับ อี เอส นะ เป็นรุ่นขับ สอง ล้อหน้านะครับสำหรับใครที่เน้นสายประหยัดไม่ได้ลุยเท่าไหร่นะ แล้วก็รุ่น อาร์ เอส นะครับ ตัวนั้นก็จะมีภาพลักษณ์ที่มีความสปอร์ตมากขึ้น มีล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ รวมถึงยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แต่ยังเป็นรถยนต์ไฮบริดนะ ซึ่งพอผมพูดมาถึงขนาดนี้นะ ถ้าใครสนใจเจ้า Honda ซี อาร์ วี เอช วี คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้โปรแกรม Double Smile Plus ของเขานะ น่าสนใจอย่างมากครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะผ่อนเริ่มต้นนะ เพียง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มๆเลยสำหรับรถยนต์อเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดที่ประหยัดได้ ยี่สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ และนอกจากรถไฮบริดที่เราพูดไปทั้ง full line up เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าก็ยังมีรถสันดาปที่น่าสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็น Honda บี อาร์ วี Honda ดับเบิลยู อาร์ วี นะครับ หรือ Honda City พัน Turbo นะ ซึ่งถือว่าเป็นรถสันดาปที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้ครับกับบูธ Honda ในงาน Motor Show นะครับผมต้องบอกเลยว่ารถยนต์ Honda นะมีรถที่น่าสนใจมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda e:N1 นะหรือ Honda City Drival คันนี้นะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่มองหารถยนต์เพื่อการใช้งานนะมีโปรคุ้มๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรอย่าง ซี อาร์ วี เอช วี ที่เราเพิ่งบอกไปนะผ่อนเริ่มต้นนะครับ หนึ่งห หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ หรือถ้าคุณอยากได้ความพรีเมียมไปมากกว่านั้นนะ ตัวอย่าง Honda Accord ก็มีโปร Double Smile Plus เช่นกันนะ หรือดอกเบี้ยต่ำๆนะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาดูกันได้นะ ในงานนี้นะครับ แต่นอกจากรถยนต์ Honda แล้วเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่าในปีนี้เนี่ยนะครับ Honda นะเขาก็ยัง เปิดบูธร่วมกับทางฝั่งมอเตอร์ไซค์นะ มีรถมอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจอย่างคันนี้เลยที่ผมอยากได้มากก็คือ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ มาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าใครสนใจอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวไปชมกับอีกคลิปหนึ่งของเราครับ กับแอดมินจอนเขาจะพาชมบูธ Honda ในฝั่งมอเตอร์ไซค์ครับ